เนื่องจากความยาว อันล้นหลาม เพชรกูอยู่เยอะดีว่า My name is My name is มีสีเหียน พอไหมมาดูดิ กูต้องเปิดให้ได้ <coughs> จะเป็นต้องตัด part นะครับ เพราะว่าเนื้อแม่งยาวจริง เนื้อเรื่องมันยาวเมตรนะไอ้สัส อัปเดตรอบนี้เยอะนะ อัปเดตรอบนี้ดูว่า มันก็จะใส่หนัก จะหนักจะเต็มอ่ะ มาซื้อกันโย มาคีนะฮิโร่นะ กูว่าคิมิโตะ คุระครามไลฟลอง กูไม่ได้เหี้ยเลย ข่อย มาต่อ กันดีกว่า กับตัวละครใหม่ล่าสุด ผมไม่อ่านนะขี้เกียจอ่าน พี่ขี้เกียจอ่าน หอมอาขี้เกียจอ่าน พี่ไม่ชอบอ่าน ไม่ชอบอ่านแต่พี่จะเรียนต่อ พี่ยังไม่มีเงินเรียนต่อเลย <laughs> ตอนนี้มีอยู่ สี่พัน บาทนะ
あたくしがええ、言う通りにするわ。
ว้าว ใครเปิดไฟวะเอ้ยเปิดเพลงเปิดไฟ เฮ้ย โอ้ย เปิดหาพ่องเพลงไอ้เหี้ย เฮ้ย อ๋อยังไงวะ กดค้าง กดค้างสินะ เดี๋ยวมันบอกว่ากดค้างดีกว่า ยังไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาอะไรนี่เอง
こっち、わかったわ。
กูงงงานไอ้เหี้ยเอ้ย มึงเปิดเพลงหาพ่องไอ้สัตว์
一緒に行きましょう。あたくしと一曲踊ってくれる？今、ここで。
โอ้โหยังสุด ไอ้เหี้ยน่าเปิดเพลงทำไมวะ มันเปิดดังไปเหี้ยแหม เหี้ยเปิดเพลงดังมาก อยากมีเรื่องกูใช่ไหมอีเวน เย็ดแม่
力になれるなら何でも私に話して、我が友よ。
พูดยาวไป แลนดอร์ ไม่ใช่แลนดอร์ชื่ออะไรวะ
勝利の前
อีเดน แลนดอร์
逃がさないわ。約束しましょう。時の果てまで。こっち、
ว้าว
わかったわ。痛い。
เฮ้ย
仕事は終わり。これからは二人だけの時間よ。
ใช้ได้นะเนี่ย หลบหลีก การหลบหลีกที่ถูกต้อง เหมือนเดิมใช่ไหม อาวุธ อี เอ็กซ์ นี่ว่า อาวุธ อี เอ็กซ์ เนาะ อาวุธ อี เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์
私の、ええ、言う通りにするわ。
ยังไงรอบนี้ ลบ
触らないで。
ฮะ เฮ้ย อะไรวะ กดค้างกันเหรอ เอาใหม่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 
あの人、守るわ。
โอ้โห
違う。あの人から離れなさい。
แม่เย็ด
消えなさい。
โอ้โห
消えなさい。
ให้กูกดเองด้วย <laughs> ให้กูเล่นเองด้วยเหี้ย เอามันตายเหรอ
痛い。見届けなさい。私の決意を。
ว้าว
仕事は終わり。これからは二人だけの時間よ。
กูยิ่งอยากได้เลยอะ <laughs> สุ่มไม่ได้อะ คือเพชรหมื่นหนึ่งอะ <laughs> เอาไป เอาไปวีทิ้งอะ เพชรหมื่นหนึ่งอะ ไอ้สัส เกมนี้ไม่เติมไม่ได้ครับ ถ้าใครที่เติม ได้แน่นอนครับ ส่วนคนที่ไม่เติมเงิน
力になれるなら
ก็ไม่ได้ครับ
何でも私に話して。
ก็ฟังเกมคนฟังเกมมาเยอะละ
我が任務目標検証完了。
ไอ้พวกเติมไม่ไม่ได้ทุก
出撃を要請。
ได้ทุกอย่างอะ พวกไม่เติมไม่เที่ยอะไรเลย <laughs> พวกไม่เติมไม่ได้เที่ยอะไรเลย นะครับ พอแค่นี้แหละ เสียของ
私が、ええ、言う通りにするわ。
ไอจังสาธิตให้ดู
高くなったわ。エリア展開、標的射撃。武装再構築、手動装填開始。 Completely prepared。アンコール。逃がさないわ。
ทำอะไรวะ
この手で幸せを切り開くわ。月が高くなったわ。一緒に行きましょう。仕事は終わり。これからは二人だけの時間よ。
<laughs> โอเค มันแปลกๆเนาะ คอมโบเหมือนมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ มันธรรมดานะ แต่ว่าเรื่องความเท่ยกให้นะครับ ทีมสนับสนุนเหรอ นี่เป็นทีมสนับสนุนนะครับ
力になれるなら何でも私に話して。
เอเดนเข้าทุกงานอ่ะ
我が約束を守ってくれて
เอเดนอยู่ทุกงานเลย
ありがとう。
เอเดนตัวแบกมั้งเนี่ย ตัวแบกทีม แบกในเรื่อง
実験を始めるわよ。
ไอจังสาธิตให้ดู จัดไป
暇そうね。私の実験赤い月に誓って永遠に離れないわ。
โอ้ <laughs> ใจเย็นเพื่อนใจเย็น ตาย
私の番ね。あなたのためなら何でもできるわ。ちゃんと見てくれてる？
มือตาสองข้างและหน้าแดง โคตรน่ารักเลย โอเคจบแล้วนะ จบแล้ว <laughs> จบแล้ว ต่อไปก็นี่ มันเป็นชุดเก่านะครับ แต่ว่าผมจะเล่นนะ ถึงเป็นชุดเก่าผมก็จะเล่นอยู่ดีนะครับ ไม่อ่านแล้วกัน ขี้เกียจอ่าน ขี้เกียจอ่านละ ไม่อ่านแล้วเบื่อละ อ่านจนเบื่อ แค่ดีดนิ้วก็มีไฟ แค่ดีดนิ้วก็มีไฟ <laughs> ก็เท่ ขออภัยครับไอหมาเหี้ย ไอหมาเวน เอาหาพ้อง ตายไปพวกโง่ เฮ้ย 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 โอ้กูโดดหลบได้เป็นไงล่ะ
ウォーミングアップ完了。
ออกมาสัตว์ประหลาด
全力でいくよ。
หุ่นกระป๋อง
決戦の時が来た。
ตายยากด้วย
変え。
ตายยากก็ด้วย โอ้ระเบิด โอ้ไม่ตายเลย ใช้ได้เลยเพื่อน ใช้ได้เนี่ย อุ้ย
決戦の時が来た。
ปิ้ว ฮึ เฮ้ย ปิ้ว <laughs> โคตรเท่เลย ใช้ได้เลยพี่ใช้ได้เลย
行こう。
สวยสวย
私の温度試してみる。私は真っ暗な空を燃やし尽くし、光をより彼方へと届ける。
ถึงจะเป็นชุดเก่ากูเล่นนะครับ <laughs> ยังสวยเหมือนเดิมโอ้มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนชุดให้เลยวะ มันเปลี่ยนโหมดให้เลย ชุด เดนผ้าผ้าแลน ผ้าแลน ไปซื้อเพิ่มมาอีกสัก นกลิม โอเค กด ร้อนด้วย <laughs> ร้อน ร้อนจะตายแล้ว กูเปิดไฟ
またみんなと手合わせできるね。
แนะนำตัวเหมือนกันหมดเลยนะ
いや、心をさや利権を誓う。
เปิดก่อนได้เปรียบ เฮ้ย
太古の歌を覚えるがいい。万剣美
หุย วิววิว เฮ้ย
大丈夫。
ฮะอ๋อ เฮ้ย
そろそろ本気を出すよ。
ฟิวฟิวฟิว
いや、ここからは。心をさや
ตายยากตายเย็นนะเว้ยเฮียนี่ เฮ้ย เป็นกลวยอะไร
は意のままに。
ชุดใหญ่ไปกระพริบ พิว โหยังแรงยังแรงครับยังแรง ว้าว้า ว้า อุ้ยอ่ะสวย ดาบเหมือนกับเอเลนไนแมร์เลยวะ เอเลนไนแมร์ห้าเออ
はあ、お腹すいた。一緒に何か食べに行こう。
นี่นะครับ อัป อัปเดตใหม่ ของเล่นมันจะเยอะหน่อย <laughs> ผู้เล่นจะเหนื่อยหน่อย ผู้เล่นอย่างกูจะเหนื่อยเหี้ย มันจะเยอะนะครับช่วงแรก มาอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย มีแต่แนว มีแต่แนว เรื่องโปเนียยาวด้วยนะ โอ้ยาววะหมดแล้วนะ <laughs> ในเรื่องโปเนียเขายาวโปเนียล่างนี่ก็อยากได้นะ แต่พอกูเปิดไม่เคยได้เลยอะ เด็กไร เอาไปกินก่อนเพื่อนครับ เฮ้ย ไม่ไงหรอ เฮ้ยเฮ้ยหัวตัว โคตรเท่ เป็นไงล่ะเพื่อน พี่ลอยได้ พี่บินได้ พี่เป็นนักบินอวกาศ พี่เป็นนักบินอวกาศ อู้ยอะ หุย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  อุ้ย หุยอะ บอสใหญ่มาแล้ว โห ระยะสูง มึงไม่มีทางสู้กูได้ มึงไม่มีทางทำอะไรกูได้ กูอยู่สูงกว่า พี่ขอชมก่อนได้ไหม ขอชมก่อนได้ไหมโคตรเท่เลย มันทำด่านออกมาใหม่อ่ะ โคตรสวย มีโฮโย แมวนี่แมวใช่ไหมน่ะ แมวนี่หว่า แมวแมว อุ้ย สวัสดี พลเมือง <laughs> เอา อะไรวะ โอเค ประมาณนี้เหรอ
この戦いは私たちの勝利です。
โอเค สวยงาม ต่อไปลูฟานะ ลูฟานะ ชุดนี้ต้องเติมเงินครับ เติมเงินนะชุดนี้ <laughs> ซื้อฟรีๆไม่ได้ ต้องเสียเงิน ต้องเติมเงินเพื่อแลกเงิน ต้องเติมเงินเพื่อแลกเงิน <laughs> เข้าใจไหม เพื่อจะมาซื้อชุดลูฟาน่านะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับ ลูกรัก ลูกรักเลยดูแล้ว ไปแทรกหลายในเรื่องเลย <laughs> ลุยกันเลยไหม ลุยฟานะ ลุยเลย หุย หัว หัว โอ้โหยังซุก โอ้แน่ โอ้แน่ เฮ้ย
踊りましょう。音楽が鳴りやむまで。
ว้าว อู้แน่ โอ้แน่ ทำไมมันโหดจังวะ โจมตีไม่เข้าเลยอ่ะ ตายยีโง่
踊りましょう。音楽が鳴り
ต้องเจอระบำ ระบำ แมว เหมียว ชาวไร่ ยังไม่ตายอีก ตายยากตายเย็นนะวะไอ้เหี้ยนี่ หูแบบ
一緒にお昼を食べません？前に任務でいい店を見つけたんです。
โอเค
早く得点記を残しておかないと。
โลฟาร่านี่เขายังเทพ เทพเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน โอเค หมดแล้วพี่ แล้วไงใครสนใจ แล้วไงใครสน คืออะไรวะ โอ้โห ปลดล็อกกับพาดามมีด กูต้องเล่นไหมให้เครื่องกำลังรู้เธอช่วยเราหน่อยได้ไหม มันมีเรื่องไหมอ่ะ โห ของใหม่เหรอคุณผู้ชม ของใหม่ไว้ยัดแม่ ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน ตัว ทัวทุกนินินิสารติดมีเพียงพื้นที่แห่ง จิตสำนึกเท่านั้นที่ ลึกลับที่สุด มันเป็นเนื้อเรื่องว่ะ ทำแยกแล้วกัน คุณผู้ชมครับ ทำคลิปแยกครับ ผมขอทำคลิปแยกเลย เพราะไม่รู้ว่ามันจะมาไม้นี้ว่ะ มันมาไม้นี้มันมาไม้โหดแล้วเนี่ย เนื้อเรื่องครับ มันเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องเน้นๆ เน้นแต่เนื้อเรื่องไว้ช่วงเนี้ย เกมมึงเป็นอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย ทำไมชอบทำลายกูวะ ได้แค่สองอันอะ โอ้ย สามหมื่นเพชรมาจากไหนเนี่ย ต้องสามหมื่นเพชรเลยนะ โอ้ยก็ไม่ให้เพชรกูเลยเพชรกูปักก็ได้เย็นแม่ เพชรก็บอกให้กูเลยเหี้ย อย่าบอกนะว่ากิจกรรมนี้มัน กิจกรรมอะไรวะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วก็เข้าซ้าด้วยนะ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ ผมจะ มันโลมผลิตดิ อาวุธที่เข้าใหม่มีไหม กางเขนนี่กางเขนเข้าใหม่ นี่ไงกางเขน เข้าใหม่ก็คงมีแต่กางเขนละมั้งนะ ไม่แน่ใจว่ะ อ๋อนี่ไง อาวุธเซียน มันอะไรมาล่ะ ปานที่เข้าใหม่คือปานเซเร่ครับ ปานเซเร่น้ำแข็ง กูต้องฟาร์มมานี่ก่อนเว้ยจำเป็นกว่าครับจำเป็นกว่าเยอะ มามากูขอ กูไหว้ล่ะ อืดสุดท้ายแล้ว กูไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแล้ว หมดตูดแล้วไม่ โอ้ย เจอกัน part หน้าครับ เกลือมาก เกลืออย่างแรงเลยอะ เกลือจนน่าเกลียดอะ ไอ้นั่นนะ โปเนีย นี่
重装ウサギゼロゼロいちきゅう起動。
อ้าว ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะนั่นไม่ใช่เหรอ อยู่ไหนอ่ะ ยังไงก็ต้องมีตัวละครก่อนใช่ไหม โอ้ย ไม่ได้อยู่ดีครับ เฮ้ยมันอยู่ในนี่ว่ะ ใช่เลย โอเคไม่ปลดล็อก อ๋อ ต้องมาคิดเรียปลดล็อกก่อน โอ้ย มาคิดเรียต้องปลดล็อกก่อน โอ้
一緒にお出かけするの？
ยควาย ใครเข้ามาชมฝากกดไลค์ ซับสไครต์ให้ผมด้วยนะครับ